ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆผู้ที่รักและศรัทธาในวัตถุมงคลทุกๆท่านครับ ครับวันนี้โตถาวรพระบ้านก็แวะเวียนบรรจบมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ครับเราตามหาพระบ้านนะครับในราคาชาวบ้านนะครับ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ของเราเหมือนเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมนะครับเหรียญหล่อโบราณเก่านะครับ นี่เลยครับ ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะครับ ของอ่าเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนะครับ ผมเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านได้ปลุกเสกนะครับไว้นะครับ ที่วัดห้วยวัดห้วยเขนนะครับผม ซึ่ง บรรดา เซียนแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เรียกว่าเหรียญ เหรียญใบพุทรานะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นรูป ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินเลยนะครับ แนวเดียวกับ เป็นเหรียญพิมพ์ จอบเล็กนะครับผม ก็เหรียญนี้นะครับก็ ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่ามาว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มีมาให้เห็นพร้อมกับ รูปหล่อของหลวงพ่อเงินแล้วนะครับ ก็คาดว่า น่าจะสร้าง ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็ เก่ามากๆเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ ยังไงก็ ต้องดูให้เก่าโบราณถึงยุคหลักแปดร้อยปีก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่ครับมีเม็ดเดือดนะครับ มีสาแดงขึ้นนะครับ รอยพรุนนะครับ ก็เป็นธรรมชาติทีเดียวนะครับ ผมด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวยันนะครับ ผม ก็ยันคำว่ามะอาอุนะครับ ซึ่ง เป็นยันที่ เข้มขลังด้วยพุทธานุภาพอยู่แล้วนะครับ ยันมะอาอุนะครับผม แล้วก็มาดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ หล่อหล่อโบราณเก่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ คาดว่าจะเทโลหะเข้า ทางก้นนะครับ เพราะว่า มี ร่องรอยตะไบนะครับ ผมเพื่อนๆพี่ๆนี่ครับ ร่องรอยตะไบตรงก้นตรงด้านล่างนะครับ ผม คิดว่าน่าเทโลหะเข้าทางก้นนะครับ ผม ก็เป็นเหรียญที่ดูง่ายสบายตาเหรียญหนึ่งนะครับ ผม แล้วก็ ทันยุคของเจ้าพระคุณ หลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับ ผม แล้วก็เก่าโบราณมากๆนะครับ ส่วนราคาค่างวดก็ยังไม่แพงนักนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพุทธานุภาพของ เหรียญจอบเล็กจอบใหญ่นะครับ หรือว่าพิมพ์นิยมนะครับทะลุหลักล้านไปนานมากๆแล้วนะครับ เหรียญนี้สภาพก็ สภาพพอน่ารักนะครับ ผม ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่าขานว่าใช้ดีทางด้านเมตตานะครับ แล้วก็ โชคลาภนะครับ แล้วก็ สมัยก่อนท่านก็ สร้างไว้ป้องกันพวก ภาคปลิงนะครับผมตามหนองน้ำนะครับคนเอาไปห้อยก็ปลิงยังไม่เกาะเลยนะครับฟังผู้หลักผู้ใหญ่ท่านเล่ามานะครับแล้วก็ป้องกันสุนัขกัดนะครับ ก็นำไปให้ลูกให้หลานเด็กๆห้อยก็จะดีมากๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญที่ พุทธานุภาพสูงมากๆเลยนะครับ วันนี้นำเหรียญเก่าๆโบราณนะครับ ของเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินนะครับ นำให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับหากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ของเราท่านใดนะครับสนใจก็โตถาวรก็จะแบ่งปันออกไปบ้างนะครับ ก็ ให้ลองติดต่อมาพูดคุยกับโตถาวรพระบ้านดูนะครับผม หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบารมีอำนาจทิพย์นะครับ ของเหรียญหล่อนะครับเจ้าพระคุณหลวงพ่อเงินนะครับ จงดลบันดาลนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ของเราพบเจอแต่ความสุขครับสวัสดีครับ